ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีวันที่ 7 นะครับ มิถุนายน 2563 ของเราวันนี้นะครับ ยังไงเริ่มแรกเลยใครเห็นวิดีโอของผมก็ ช่วยกดติดตามกดไลค์นะครับเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเราจะได้มาทำวิดีโอให้นะครับ ให้ความรู้นะครับ แล้วก็แนะแนว วิธีการต่างๆนะครับ ในการ เข้าสู่โลกโซเชียลนะครับ โอเค วันนี้เราจะมายิงแอดโฆษณากันแบบสดๆเลยนะครับ เพจนี้เป็น เพจเกษตรกรดินดีรวยเงินล้านนะครับซึ่งผมเป็นคนดูแลเพจให้เขานะครับ เขาจะให้เรายิง แอดโฆษณาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะเป็นไงต่อครับ ครับหลังจากเราเปิดเพจมาแล้วนะครับ ทุกคนก็มาที่นี่เลยนะครับ นี่ครับ ไปที่ศูนย์โฆษณานี่นะครับ อยู่ใต้คำว่าโปรโมทเดี๋ยวตัดตรงนี้ทิ้งก่อน เนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขยายขึ้นมาก่อน นี่นะครับ แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่าเราคลิกเข้ามาเนี่ยจะมีสร้างโฆษณา มีภาพรวม มีโฆษณาทั้งหมด มีกลุ่มเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดตรงกลุ่มเป้าหมายหน่อยนะ ครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ย ก่อนที่เราจะยิงแอดโฆษณานะครับ เราสามารถสร้างไว้ก่อนได้นะครับ หรือเราจะไปสร้าง ในช่วงเวลายิงแอดก็ได้นะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมทำวิดีโอสอนไปแล้ว เดี๋ยวหลังจากจบวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะให้วิดีโอมันเด้งขึ้นมาท้ายๆวิดีโอของวิดีโอนี้นะครับ เพื่อให้มันเด้งขึ้นมา ทุกคนจะได้เข้าไปดูวิธีการ สร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ ว่ามันสร้างยังไง พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบตรงนี้นะครับ หน้านี้นะครับ มันสร้างเสร็จแล้วมันก็สามารถแก้ไขได้นะครับ เอาละครับ ตรงนี้นะครับ แค่บอกคร่าวๆก่อนเนาะ มาดูที่โฆษณาทั้งหมดก่อนนะครับ เมื่อเรากดไปที่โฆษณาทั้งหมด จะเห็นว่าเพจนี้ไม่มีโฆษณาเลยนะครับ ยังไม่ได้ยิงแอดโฆษณานะครับ เราก็สามารถ กดปุ่มสร้างโฆษณาที่นี่นะครับ ก็ได้นะครับ หรือสร้างโฆษณาที่นี่ก็ได้นะครับ เอาละครับ ทีนี้มาดูภาพรวมเดี๋ยวผมเกริ่นหน่อยนะ เห็นไหมครับ ภาพรวมเนี่ยก็จะมีบอกว่า ภาพรวมเนี่ยมันบอกเรื่องของการยิงแอดโฆษณานะครับ มันจะบอกว่า 60 วันที่ผ่านมา มันก็จะมี 7 วันที่ผ่านมา 30 วันที่ผ่านมา เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ หลังจากที่เรายิงแอดไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราก็เข้ามาดูอีกทีหลังนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาส่วนใหญ่เราเปิดมาเนี่ย เราจะเจอภาพรวมก่อนนะครับ ซึ่งภาพรวมเนี่ยมีการสร้างโฆษณาตรงนี้กับสร้างโฆษณาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็สร้างตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ สร้างตรงนี้เลยครับ ทีนี้ผมเคยสอนมาแล้วการยิงแอดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็มันมี promote post กับ promote page นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เลือกคำว่า promote page เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาใครเห็นที่เรายิงแอดไปครับเขาก็จะเห็นเพจของเราด้วย บางทีเขากดไลค์เขากดที่ โพสต์ที่เรายิงแอดแต่เขาอาจจะเข้าไปกดไลค์ที่เพจเราด้วยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับโปรโมทเพจของคุณนะครับผมจะมาที่นี่นะครับทีนี้มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับถ้าใครมีภาพก็ให้ใช้ภาพเดียวนะครับใครมีภาพหลายๆภาพก็ควรทำสไลด์โชว์นะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่วิดีโอนะครับเราก็เลือกวิดีโอนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นอัปโหลดวิดีโอเลือกวิดีโอจากคลัง เราไปดูเลือกวิดีโอจากคลังเพราะเราจะดูในเพจนี้นะครับเพจนี้มันก็จะมีวิดีโอของเราอยู่นะครับเราก็เลือกนะครับแล้วเรามาตรงลูกศรนี่นะครับเนี่ยไหมครับวิดีโอในเพจเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นวิดีโอทั่วไปที่เราทำเพจอื่นๆไว้มันจะมาอยู่ดูวิดีโอในเพจนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเราต้องการเอาวิดีโอนี้มาโพสต์มายิงแอดนะครับเราคลิกเลยครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อตรงด้านล่างขวามือนี่นะครับ เอาแล้วครับวิดีโอมันจะเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ นะครับต่อไปนะครับตรงนี้นะครับข้อความนะครับข้อความเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ข้อความเยอะๆแล้วก็ใส่ให้เป็นข้อความเกี่ยวกับการขายวิธีการส่งอะไรต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรา จะไป Copy ข้อความนะครับ ก็คือการใส่ข้อความนะครับเรามีข้อความอยู่ในเพจของเราแล้วถูกไหมฮะเราก็ไป Copy ข้อความนั้นนะครับมาใส่ครับ เกษตรดินดีรวยเงินล้านนะครับเพจนี้ ขายเกี่ยวกับสารเนี่ยครับ อีกวิธีนึงนะครับก่อนที่ผมจะบอกนะครับอะไรที่เราจะยิงแอดโฆษณานะครับควรจะปักหมุดไว้ด้วยนะครับปักหมุดไว้ด้วยในเพจของเรานะครับคนเข้ามาจะได้เห็นทั้งอันนี้แล้วก็เห็น ในตัวที่เรายิงแอดด้วยนะครับเอาละครับทีนี้เราก็ Copy ข้อความทั้งหมดเลยครับ วิธีการยิงแอดนะครับแนะนำให้สร้างใน คอมพิวเตอร์นะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลยครับ paste เอาละครับจะเห็นสังเกตเห็นว่า ตรงนี้ทำไมมันเป็นตัวสีดำ แล้วตรงนี้ทำไมเป็นตัวสีส้มเห็นไหมครับมีสีส้มระบายเพราะว่าเห็นไหมครับข้อความยาวเกินไปเราแนะนำให้คุณใช้ข้อความที่มีความยาวไม่เกิน90ตัวอักษรเพื่อช่วยให้ข้อความเต็ม ปรากฏบนหน้าจอที่มีขนาดเล็ก ก็หมายถึงว่าอย่างนี้นะครับข้อความเนี่ยตอนนี้เขาเขียนมาให้เราเลยเนี่ย ข้อความเขากำหนดไว้ให้90แต่เราล่อไป 1,369 ข้อความนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปใส่ใจความหมายก็คืออย่างนี้เวลาเราเห็นในมือถือครับ เวลามันยิงแอดโฆษณาเนี่ยมันจะเห็นข้อความแค่นี้ แล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมเพราะฉะนั้น สิ่งที่ Facebook เขากำหนดมาเนี่ยถ้าเป็น90ข้อความเนี่ยมันก็จะเห็นตรงหน้าฟีดของเราเนี่ยเต็มเลยมันไม่ต้องมีคำว่าดูเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปใส่ใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถามว่ามันสำคัญไหมมันสำคัญนะครับเพราะบางทีเนี่ยคนดูเนี่ยดูวิดีโอแล้วแต่ไม่ได้ดูตรงนี้คือนิสัยคนไทยเนี่ย จะไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลยบางทีอ่ะเอ๊ะทำไมมันบอกแค่นี้เองนะครับจริงๆแล้วถ้ากดเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเห็นพวกไอ้สีส้มนี่แหละครับที่เขามองไม่เห็นนะครับเพราะสีส้มนี่บอกรายละเอียดเยอะนะครับและเห็นไหมครับว่าตรงนี้เดี๋ยวต่อไปเลยเนาะขั้นตอนต่อไปตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมฮะกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างไว้แล้วตอนแรกที่ผมบอกนะครับที่อยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับตรงนี้ นะครับ ก็คือเนี่ยเราไม่ต้องมาสร้างในนี้ ก่อนที่เราจะยิงแอดแต่ถ้าเราไม่สร้างกลุ่มเป้าหมายไว้ก่อนเวลาเรายิงแอดเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องมาทำการสร้างใหม่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มเป้าหมายของผมเนี่ย ผมต้องการจะขายในจังหวัดภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับผมจะใส่เห็นไหมจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับชลบุรี ระยองจันทร์ตราดปราจีนเนี่ยครับผมจะใส่ตรงนี้ในเรื่องของที่ตั้งที่อยู่ผู้อาศัยนะครับส่วนตรงนี้นะครับความสนใจนะครับเห็นไหมครับจะเป็นพวกเกษตรกรรมนะครับพฤติกรรมก็คือการเข้าถึง Facebook นะครับเนี่ยครับผมจะใส่แค่นี้เองความสนใจผมไม่ใส่เยอะนะครับเราจะยิงให้ตรงคนเลยนะครับก็คือยิงไปที่เกษตรกร นะครับการทำเกษตรกรรมนะครับส่วนพฤติกรรมเนี่ยให้เข้าถึงเรื่องการใช้มือถือต่างๆนะครับเพราะว่าพฤติกรรมสำคัญนะครับ เอาละครับต่อไปนะครับไปทีละช้าๆนะเอาละ ระยะเวลาและงบประมาณนะครับตรงนี้สำคัญนะครับมี2จุดให้เลือกนะครับจุดนี้กับจุดนี้เห็นไหมฮะมี2รายการนะครับแสดงโฆษณานี้อย่างต่อเนื่อง อันที่2เนี่ยเลือกว่าจะให้โฆษณาสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นมุดวันนี้วันที่7มิถุนายน 2563 เนาะผมต้องการใช้ยิงสัก15วันก่อนนะครับ เท่ากับว่าวันที่สิ้นสุดเนี่ยก็วันที่22เดือน6เช่นกันถูกไหมฮะ15วัน นะเพราะฉะนั้น ต่อไปตรงนี้งบประมาณต่อวันนะครับตรงเนี้ยมันเป็นตัวเปลี่ยนงบประมาณต่อวันนะครับเห็นไหมฮะแล้วถ้าเราลากคลิกค้าง ต่ำสุด40บาทเห็นไหมฮะ Facebook แต่เห็นปากกาตรงนี้ไหมครับ ปากกาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดูนี่ นะครับคลิกเลยครับเราสามารถเปลี่ยนให้เป็น30ได้ไหมผมก็อยากรู้เหมือนกัน กดออก เห็นไหมครับเขาบังคับให้ได้ 31.84 บาทต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้น Facebook จะไม่ให้คุณยิงแอดโดยใช้ราคา ต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่ต่ำกว่านี้ได้ก็คือ 31.84 บาทต่อวันนะครับแต่ผมเลือกจะใช้40บาทนะครับก็เลื่อนดึงตรงนี้ อุ้ยโทษ อ๋อมันเป็น0ใหม่ครับโอเค ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น40นะครับ กดคลิกข้างนอกเห็นไหมครับ40บาทต่อวัน15วันเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้มันจะบอกเห็นไหมฮะจะบอกจำนวนเงินของเราเห็นไหมครับ600บาทถูกต้องไหมครับ เพราะเรายิง15วันนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะ และมันจะบอกว่าจะสิ้นสุดลงวันที่22มิถุนายนนะครับโอเคเอาละครับทีนี้มาดูความสำคัญตรงไหนครับ ตอนนี้เรารู้แล้วตรงนี้เราลากว่าเราจะต้องการกี่วันไอ้กี่บาทต่อวันนะครับก็ลากไปเลยนะครับ เอาละครับทีนี้ มาดูช่องนี้ ใต้ล่างนี่นะครับจำนวนเงินที่ใช้จ่ายจริงต่อวันอาจจะแตกต่างออกไปนะครับเขากำหนดไว้เฉยๆเนี่ยก็กดไปตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาบอกอะไรบ้างนะครับทีนี้ ตรง40 บาทต่อวันเนี่ยมีผลกับอะไรครับการกดถูกใจนะครับ Facebook จะกำหนดให้เลยว่าไอ้เราใช้40 บาทต่อวันเนี่ย คนกดถูกใจเนี่ยจะประมาณกี่คนต่อวันเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมขยายยืดขึ้นมาหน่อย เห็นไหมครับเท่ากับว่าเรายิงแอดโฆษณา40 บาทต่อวันเนี่ยจะมีคนเข้ามาดูนะครับ ประมาณ8คนถึง23คนหรือคนเข้ามากดถูกใจโดยประมาณเห็นไหมครับเนี่ย8ถึง23คนต่อวันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครจะยิงแอดโฆษณาตรงนี้สำคัญนะฮะต้องการให้คนเห็นเยอะๆแล้วมีทุนสูงๆ ฟังดีๆนะครับถ้าคุณมีทุนสูง แล้วต้องการให้คนเห็นเยอะๆคนมากดไลค์เยอะๆคุณก็เลื่อนไปเลยครับ เห็นไหมครับตัวเลขตรงนี้เปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตังค์คุณเป็นคนรวยผมบอกเลยคุณมี สินค้าเยอะแล้วคุณต้องการขายจริงๆคุณต้องการยิงแอดให้ได้ผลคุณจะเอากี่ร้อยบาทต่อวันนะครับเพราะยิ่งจำนวนบาท ยิ่งมากนะครับคนที่เข้ามาเห็นเข้ามากดไลค์ยิ่งเยอะเพจของเราก็ยิ่งมีคนมองเห็นถ้ายิ่งมีคนมองเห็นคนที่สนใจสินค้าจริงๆเนี่ย เขาก็จะเข้ามาซื้อสินค้าของเรานะครับ อ่ะกลับมาดูใหม่เนี่ยพอสมมุติเราใช้200 บาทต่อวันเห็นไหมครับเราใช้15วันถูกไหมฮะมันก็จะเป็นเงิน 3,000 บาทถูกไหมฮะ นะครับโฆษณานี้ก็หมดที่22เช่นกันแต่คนเข้ามาถูกกดถูกใจเนี่ยประมาณ 20-57 คนนะครับนี่ Facebook เขาตั้งไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะครับแต่ของเราเนี่ยจะลองมาทำวิดีโอนะฮะแล้วจะยิงจริงด้วยผมขอ50 บาทต่อวันแล้วกัน15วัน750 บาทนะครับตรงนี้โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้คงไม่งงกันนะพยายามใช้คอมพิวเตอร์ไม่ใช่พยายามครับ ทำยิงแอดโฆษณานะครับอย่าไปเชื่อนะครับที่ยิงมือถือใช้มือถือยิงแอดนะครับผมไม่แนะนำนะครับผมไม่ได้กล่าวหาใคร คือเขาสอนเขาตั้งใจสอนถูกต้องแล้วนะครับแต่ผมแนะนำให้มายิงในคอมพิวเตอร์นะครับเอาละทีนี้หลายๆคน มาบอกว่าวิธีการชำระเงินคืออะไร แล้วพวกเราไม่มีบัตรเครดิตเราจะทำยังไง นี่แหละครับคือคำถามที่ผมมาทำวิดีโอวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดูวิดีโอดูให้จบนะครับบางคนดูผ่านๆนะครับก็เสียใจด้วยนะครับถ้าดูผ่านคุณก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนไทยนะครับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่นะครับเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนความคิดนะครับเราต้อง ทำประโยชน์ให้ตัวเองทำประโยชน์ให้กับ ทำความเจริญให้กับประเทศไทยครับพูดง่ายๆนะเอามาเข้ามานิดนึงเข้าเรื่องนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมอยากสอนให้คนไทยเปลี่ยนตัวเองนะครับให้มาดูแลตัวเองเข้าใจโลกเข้าใจสังคมบ้างนะครับเราอย่า เห็น ความเป็นตัวตนของตัวเองอ่ะใครมาง้อใครมาทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้คนไทยนะครับเจอกันก็จะยิงกันนะครับเอาละครับมาดูตรงนี้ต่อ VISA ใครที่ไม่มี VISA จะทำยังไงนะครับ ผมจะทำวิดีโอวันนี้สอนด้วยนะครับ โอเค วิธีการชำระเงินนะครับเราก็ชำระเงินตามปกตินะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมบอกเลย วิธีการชำระเงินเนี่ย ผมใส่ไปแล้วก็คือเคยยิงแอดไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจะถูก record ไว้ ก็คือ VISA ผมเนี่ยลงท้ายด้วย1414นะครับ เวลาผมกดตรงเนี้ยปึ้งเนี่ยมันก็จะเข้าไปเก็บเงินผมที่นู่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ แต่ใครไม่มี VISA ฟังดีๆนะครับวิดีโอนี้จะสอนแล้วนะครับ ใครที่ไม่มี VISA ให้ทำตามขั้นตอนนี้ครับ ผมเปิดมาแล้วนะครับ ให้ search ใน Google นะครับ ไม่มีบัตรเครดิตโปรโมทเพจยังไงนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะมีคนมาสอนเห็นไหมครับเต็มเลยเนี่ย โดยเฉพาะอันนี้นะครับเนี่ยทำดีมากเลย ผมเข้าไปดูแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วิดีโอนี้จะมีเรื่องของคนที่ไม่มีบัตรเครดิตนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์คำนี้นะครับ แล้วก็ search เข้าไปดูว่าใครเขาสอนว่า คนที่ไม่มีบัตรเครดิต แล้วจะไปจ่ายในการยิงแอดโฆษณายังไงนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยครับ อันนี้ผมแนะนำอันนี้ครับเนี่ยครับนี่ที่เป็นขึ้นมาสีส้มเห็นไหมขึ้นมาสีส้มเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยขึ้นสีส้มมานะครับ ก็อันนี้ทุกคนเข้าไปดู แล้วพอจะยิงแอดโฆษณาไอ้ตรงเนี้ยครับเราก็สามารถเข้าไปได้ไปเปลี่ยนนะครับโอเคนะครับ อันนี้ผมมาบอกให้แล้วนะครับ ก็ พูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมกลับให้อีกที จริง ๆ แล้วเนี่ย เราใช้ True Money True Money นะครับ ติดตั้งแอป True Money นะครับเนี่ยครับเขาจะบอก True Money เห็นไหม True Money Wallet นะครับ True Wallet Money หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไปติดตั้งแอปนั้นแล้วไปทำตามวิธีที่ ผู้นี้ก็สอนนะครับ แล้วคนทุกคนจะเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตั้ง True Money Wallet นะครับ หรือ True Wallet Money จำไม่ได้ละนะครับ โอเค เอาแล้วครับ ทีนี้ของผมเนี่ยมันขึ้น VISA อยู่แล้วมันพร้อมที่จะจ่ายแล้ว เพราะผมมี VISA มันก็เลยขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ คนที่จะยิงแอดโฆษณาเนี่ยมีแต่เรื่องสำคัญหมดเลย อย่าลืมนะครับ มันมี 2 ตัวเห็นไหมครับ ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปกับฟีดข่าวบนมือถือ ฟีดข่าวบนเดสก์ท็อปนี่หมายถึงอะไร เมื่อเรายิงแอดโฆษณาแล้วเนี่ยมันจะไปเด้งเมื่อไรที่ใครเข้าไปเล่น Facebook ในคอมพิวเตอร์นี่ เนี่ยครับใครมาเล่น Facebook ในคอมพิวเตอร์เนี่ยครับเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาดึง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 เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างคนเนี้ยเขายิงแอดโฆษณานะครับ TikTok Ad เนี่ยถ้าขึ้นคำว่าได้รับการสนับสนุนเนี่ยคือการยิงแอดโฆษณาเห็นไหมฮะมันเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เช่นกันนะครับก็จะขึ้นในเดสก์ท็อปนะครับ ส่วนตรงนี้ผมให้เลือกคำว่าบนมือถือนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เลือกบนมือถือเพราะคนเราทุกคนอยู่บนมือถือทั้งนั้นนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะยอมเสียตังค์750 เพื่อมาสอนทุกๆคนนะครับทำไมผมถึงอยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์อยากกดไลค์สัก หลายๆพันคนเลยนะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะดีใจมากเลยเพราะว่าอันนี้ผมเสียตังค์ 750 บาทเพื่อจะมาสอนทุกๆคนนะครับยังไงผมอยากให้วิดีโอเนี้ยมันมี ไลค์สัก500 ไลค์นะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิดีโอให้อีกนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเอาแล้วครับทีนี้ทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็เลื่อนดูเช็คอีกทีนะครับอย่าลืมนะครับทุกอย่างที่เสร็จแล้วอย่าลืมตรวจเช็คนะครับ เนี่ยครับโอเคมีอะไรที่เราต้องแก้ไขไหมตรวจเช็คให้เสร็จนะครับเนี่ยครับนะครับนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเอาแล้วครับทีนี้ใครอยากจะทำอะไรก็ย้อนกลับได้นะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับแล้วตรงเนี้ย ปุ่มเนี้ยนะครับเราสามารถหลังจากเรายิงโปรโมทไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะแก้ไขได้เดี๋ยวผมจะซัดแล้วนะ ยิงโปรโมทนะครับกดเลยครับ เอาแล้วครับตอนนี้เรากำลังยิงโปรโมทแล้วนะครับยิงแอดโฆษณาแล้วนะครับ มันก็จะหมุนนะครับเพื่อส่งไปให้กับระบบของ Facebook นะครับเพื่อให้เขาตรวจสอบ เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับเอาแล้วครับรอมันใจเย็นก่อนนะครับเด้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ เรามาดูตรงนี้นะครับสถานะเนี่ยครับอยู่ระหว่างตรวจพิจารณานะครับวัตถุประสงค์คือการกดถูกใจเพจนะครับงบประมาณต่อวันเนี่ยก็ summary ให้เลย50 บาทนะครับจำนวนที่ใช้จ่ายไปยังไม่ได้โดนใช้จ่ายเพราะว่า เรายังไม่ได้ยิงแอดนะครับเนี่ยมีอีกครับระยะเวลาในการยิงแอดโฆษณา15 วันนะครับวันที่สิ้นสุดคือวันที่เท่าไหร่วันที่22และวันที่สร้างคือวันที่อะไรคือวันนี้นะครับที่เราทำ ผมทำวิดีโอสอนทุกคนนะครับสร้างโดยตัวผมเองนะครับแล้วก็ VISA ที่จะเก็บเงินกับเรานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับคลิกเลยครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นตัวอย่างบนมือถือนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันเด้งขึ้นบนมือถือมันจะเป็นวิดีโอแสดงแบบนี้เลยนะครับอย่าลืมนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ ครับ เรียบร้อยนะครับก็เรารอการตรวจพิจารณานะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับวิดีโอนี้ก็จะยาวนะครับอย่าลืมนะครับใครฟังวิดีโอนี้นะครับผมอยากได้ไลค์สัก100 ไลค์นะครับแล้วก็กดคนกดติดตามเพิ่มขึ้นสักอีก50คนก็ได้ครับหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับผมอยากได้เพิ่มขึ้นสักอีก500คนนะครับจะขอบคุณมากๆเลยแล้วผมจะมาสอนนะครับเอาแล้วครับตรงนี้เราก็กดออกไปนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้เท่ากับว่าเป็นการจบการ ยิงแอดโฆษณาโดย ใครที่ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถเข้าไปดูในนี้ได้นะครับเพจพิมพ์อย่างนี้นะครับเนี่ยไม่มีบัตรเครดิตจะโปรโมทเพจยังไงนะครับพิมพ์เข้าเลยเป็น พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับคนเนี้ยครับที่เป็นสีส้มนี่นะครับเนี่ยครับ True Money นะครับเนี่ยคนเนี้ยครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จบนะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วย กดติดตามนะครับอยากได้สักผมอยากได้ไลค์สัก100ไลค์นะครับแล้วคนติดตามสักเพิ่มสัก500คนนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกอันนี้คือ วิดีโอของผมนะครับเป็น YouTube นะครับ Channel อภิรักษ์กินเที่ยวถ่ายสอนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยติดตามตลอดนะครับให้กำลังใจผมบ้างนะครับขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ